สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานไม่ได้อัปเดตหมูน้อยออดปลานะครับ เดี๋ยวเราวันนี้จะไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ตัดภาพมาให้ดูต้นผักหวานก่อนนะครับ ว่าพัฒนาการถึงไหนละ หลังจากที่เราปลูกต้นที่ถูกตอนมานะนะ อันนี้คือต้น ต้นที่หนึ่งนะ นี่ หลังจากที่มันป่งยอดออกมาแล้วนะ ยอดมันก็จะยาวประมาณนี้นะ อันนี้ลำต้นมันส่วนบนนะ ไล่ลงมาจนถึงส่วนล่างนี่มีอีกที่หนึ่ง แล้วมีอีกที่หนึ่งนะครับ นี่คือผักหวานต้นแรกที่เราปลูกจากการตอนกิ่ง อ่า มาดูต้นที่สองนะครับ ต้นนี้ก็มีขนาดไล่เลี่ยกันนะ ใบ ใบที่เราเอาออกไม่หมดคือใบนี้ ใบเก่ามันนะ ส่วนอันนี้คือยอดใหม่ ยอด ยอดใหม่ที่มันแทงยอดออกมา นี่ข้างบน ยอดใหม่เกิดมาเพียบเลย นี่ มาถึงจุดนี้แล้วยังยัง ยังชะล่าใจไม่ได้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับต้องรอให้มันพ้นไปหนึ่งปี ถ้าหนึ่งปีเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่แสดงว่า รากมันเดินเต็มที่แล้ว ในช่วงหน้าแล้งก็ต้องรดน้ำให้มันนะครับ อันนี้ก็คือ ต้นผักหวานที่เกิดจากการ ตอนกิ่ง นะครับ ไปเราไปดูหมูน้อยออดปลาต่อเลยครับ อ้อก่อนไปเดี๋ยวเอา ใบกระถินให้เขาก่อน ออดปลาเป็นไงบ้างออดปลา โอ้โห เปียกไปหมดเลย หลังจากที่ฝนตก เดี๋ยวเราจะเอาแตงให้เขาก่อน จะได้ไม่ร้อง มันไม่กินแตงนะ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวเพิ่มให้มัน มองไม่เห็น อ่ะเงียบแล้วทีนี้ มาฟังแม่บ้าง กะละมังไม่มีเลยฝั่งนี้ อ๋อมีมี อืม สงสัยจะไม่อร่อย อ่า เอ้า แผลปิดแล้วนี่ โอ้ แผลปิดแล้ว เดี๋ยวลองให้ดูแผลนะ ออดปลามานี่ ออดปลา ออดปลา ออดปลามานี่มา มาดูแผลหน่อยเร็ว ออดปลา อันนี้นี่นี่ เห็นไหมแผล แผลมันเชื่อมแล้วอะ เชื่อม เชื่อมกันแล้ว ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ มันจะ มันจะกินข้าวมากกว่าเดี๋ยวนี้นะ ผักไม่ค่อยกิน หลังจากที่มันตัวโตแล้วมันจะ มันจะเน้นอาหาร อาหารมากกว่าผัก จะไม่ค่อยสนใจผักแล้วนะเนี่ย สำหรับคนที่มาใหม่นะครับ นี่คือหมูน้อยออดปลานะครับ ที่ถูกนำไปเลี้ยง เพราะว่านมไม่ครบ นมมีสิบเต้าแต่ หมูน้อยมีสิบสองตัว ตัวหนึ่งตาย อีกตัวหนึ่งถูกนำไปเลี้ยง แล้วก็กลับมาอยู่กับแม่ เอ้ย <laughs> มาอยู่กับเพื่อน คอกเดียวกันคือตัวนี้ ส่วนตัวนั้นซื้อเพิ่ม ตัวนั้นที่ถูกนำไปเลี้ยงนะ เขาจะคุ้นคุ้นกับคน แต่ตอนนี้ก็น่าจะปรับตัวได้แล้วล่ะ มาอยู่กับเพื่อนแล้ว นี่ไง แผลที่แม่เขาโดนทำร้าย เพราะว่าเขาไปอยู่กับคนแล้ว แล้วสัญชาตญาณการเอาตัวรอดก็จะลดลง เพราะว่าคนมีแต่ให้ ให้กับให้ อยากได้อะไรให้หมด เขาก็เลยคิดว่า แม่เขาคงไม่เป็นอันตราย สุดท้ายโดนแม่กัด ถีบ ตบ ทุบ สารพัด แผลเชื่อมกันแล้วเนี่ย เห็นไหม เชื่อมกันแล้ว เนี่ย ปกติมันจะเป็นแผล เวอะหวะเลย จนไม่กล้าถ่ายเลยวันแรกที่เจอ ตอนนี้สนิทแล้วเนี่ย โอเค หมูน้อยออดปลาปลอดภัยแล้วนะครับ ระยะเวลาก็นานพอสมควร ที่แผลมันจะสมานกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่รู้เขาจะได้ออกมาวิ่งข้างนอกอีกหรือเปล่านะ ก็รอลุ้นกันต่อไป อันนี้มันเป็นอาหารเสริมนะครับ ไม่ใช่อาหารหลัก อาหารหลักเดี๋ยวจะมีหลาน เอารำมาให้อีกทีหนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีการอัปเดตเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวลองให้ อาหารเสริมอีกรอบหนึ่ง ที่ มันเป็นข้าวเก่า ที่โดนน้ำฝนไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะ อ่าหมูป่าจะกิน หมูป่าลองชิมแล้วนะ ถ้าหมูป่าชิมก่อนแสดงว่าปลอดภัย เอาไว้ให้เขากินเวลา เวลาที่เขารออาหารหลักนั่นแหละ เคี้ยวเล่น โอเค เจอกัน คลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปก่อนนะหมูน้อยออดปลาออดปลาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วรอพี่โชครอพี่โชค รอพี่โชค อืมเออรอพี่โชค รอพี่โชครอพี่โชค อืมทักทายกันหน่อย ไม่ได้เจอกันนานทักทายกันหน่อย ไปแล้วนะพรุ่งนี้เจอกันครับ